โอ้ย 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 อุ้ยนี่นั่นชิงช้าสนุกสนาน อุ้ย อุ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋ง โอ้ยไฟดูดไฟดูด โอ้ย โอ้ยไฟดูดโอ้ย อุ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋ง โอ้ย
มินินฟินเฟอร์
นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านผีสิงนะที่โยโย่แลนด์นะเดี๋ยวมินินเขาจะมาเข้าให้ดูนะครับ เป็นไงมินินพร้อมไหม ดูนี่ข้างหน้าแบบนี้เลยนี่นี่นี่ โอ้ยมีแสงมีไฟด้วย เห็นไหม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องมินิฟินเฟอร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ไปเร็วนี่ตามเพื่อนไปเร็วนี่เพื่อนไปแล้วไปเร็ว ไม่น่ากลัวหรอก เดินตามหลังพ่อเดินตามหลังพ่อเดินตามหลังพ่อ ไม่น่ากลัว ไม่หน่อยนะเอานำเลยนำเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 เฮ้ยไม่ต้องกลัวแค่นี้เองหมดแล้วจบแล้ว นี่มีเพื่อนตามมาด้วย
เฮ้ยอยากออกอ่ะ อยากออกไปไหน
นี่ไงมีไฟ อ่ะนำเลยนำเลยไม่มีไรไม่มีไร
เฮ้ยน่ากลัว
มาสิมา
เฮ้ยอยากออกอ่ะ
ไม่มีอะไรนี่แค่นี้เองเห็นไหม โอ้ยนี่นี่นี่นอนอยู่นอนเล่นอยู่เลย โอ้ยมีมือมีมือออกมาด้วย โอ้ย ไม่มีไม่มี มีเพื่อนมาเจอ มีเพื่อนมาเจอด้วย อุ้ย โอ้ยนี่มือใครอ่ะ มือใครอ่ะ
เฮ้ยพ่ออยากออก อยากออกดีเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นไหมแค่นี้เอง เดี๋ยวเข้าได้อีกรอบนึง
ไม่ ข้างนอกไม่อยากเอาอีกแล้ว
โอเคโอเคไม่ต้องกลัวนี่ไม่ต้องกลัวอ่าทางออกแล้ว ทางออกแล้วทางออกแล้ว อุ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งโอ้ยเฮ้ยนี่นี่ช่องนี้ช่องนี้เลย อุ้ยใครอ่ะอุ้ยประตูเปิด อันนี้พวกนี้อะไร โอ้ยนี่ดึงเอวอยู่อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่เจ๋งอันนี้เจ๋งอุ้ยนี่นี่นี่ผีพยาบาล ผีคุณพยาบาล โอ้ยเจ๋ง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  โปรดระวัง ทางลาดชันอ๋อนี่เขาบอกทางลาดชันอุ้ยข้างบนข้างบน ระวังทางลาดชันนะ มินินดูทางด้วยดูทางด้วย อุ้ยหน้าคนหน้าคน อุ้ย <laughs> อุ้ยทางลัดชันนะ โอ้ยนี่นี่นี่อุ้ยนี่นั่นชิงช้าสนุกสนาน อุ้ย อุ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋ง อุ้ย เฮ้ยนี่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 ต้องมีแน่นอนมีแน่นอน โอ้ยไฟดูดไฟดูด โอ้ย โอ้ยไฟดูดโอ้ย โอ้ยดูดิไฟดูดไฟดูดไฟดูด <laughs> ไม่ต้องร้องให้นี่ตรงนี้อะไร นี่ตรงนี้มีอะไรต้องมีอะไรแน่นอน อุ้ย
มินินฟินเฟอร์
นี่นี่ทางออกแล้ว อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะตัวนึงโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหมือนเราเฮ้ยนี่ข้างตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้น นี่นอนอยู่นอนอยู่เลยตรงพื้นตัวนึง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดินไปเฮ้ยนี่นี่มีทางนี้ต้องต้องมีต้องมี นี่โอ้ย โอ้ยนี่เป็นคุกเหรอเนี่ยห้อยหัวอยู่เลย อุ้ย หาทางออกหรือเปล่าอุ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ อุ้ย อุ้ยยังไม่จบยังไม่จบยังไปต่อยังไปต่อ นี่อะไรอ่ะ โอ้ยค้างคาวค้างคาว อุ้ย น่ากลัวน่ากลัวนี่
แก้ทางออกหรือยัง
ไปใกล้นี่จะทางออกแล้วทางออกแล้ว เรารอดแล้วเรารอดแล้ว นี่ทางออกแล้ว เฮ้ยหรือเปล่า เอาไปแล้ว โอ้ย วิ่งจุวิ่งจุโอ้เป็นไงเป็นไงฮะโอ้ย โอ้ โอ้ เออได้เพื่อนเลยได้เพื่อนเลยฮะ ได้เพื่อนเลยโอ้เรียบร้อยโอ้ย โอ้ยนี่ใครสนใจมาได้นะในบ้านผีสิง นี่เลย
มินินฟินเฟอร์